การประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานการประชุมแทนนายกรัฐมนตรีซึ่งอยู่ระหว่างการเดินทางเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการนะครับแต่ก็มีหลายวาระที่น่าสนใจครับติดตามการแถลงผลการประชุมคณะรัฐมนตรีได้จากพลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับ
การ ประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ก็เป็นครั้งที่ สิบห้า นะครับ ท่านรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ท่านเป็นประธานในการประชุม มีท่านนายกไปจีนอันนี้ทราบแล้วนะครับท่าน รองนายกแล้วก็รัฐมนตรีต่างประเทศเดินทางไปด้วย เรื่องแรกที่ท่านรองนายกได้ชี้แจงในที่ประชุมนะครับก็คือท่านแจ้งกับคณะที่ประชุมว่าท่านนายกฝากขอบพระคุณนะครับผู้ที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นสภาพัฒน์หน่วยงานทั้งหลายนะครับที่จัดประชุม จี เอ็ม เอส ในช่วงวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ ได้อย่างเรียบร้อยได้ผลการประชุมเป็นที่น่าพอใจเป็นอย่างยิ่งนะครับโดยเฉพาะเรื่องของธนาคาร เอ ดี บี นะครับพัฒนาแห่งเอเชียเนี่ย ก็ดำเนินการได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็จะนำไปสู่การพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษ ห้า เขตเพื่อจะได้ติดต่อประสานงานกับ เศรษฐกิจของประเทศเพื่อนบ้านได้โดยเร็วนะครับ เรื่องที่สองเป็นเรื่องของมาตรการในการดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนในช่วงปีใหม่นะครับท่านก็ฝากให้ทุกกระทรวงทบวงกรม ที่เกี่ยวข้องนะครับได้ดำเนินการจัดเตรียม แผนงานต่างๆที่ได้จัดเตรียมไว้ก็ขอให้มีการตรวจสอบทดสอบอีกรอบหนึ่งแล้วก็ขอให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้ช่วยกันดูแลพี่น้องประชาชนให้เกิดความปลอดภัยในการเดินทางปีใหม่นะครับ เรื่องที่สามครับท่านพูดถึงเรื่องของ สถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ขอให้ทุกหน่วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งกระทรวงมหาดไทยนะครับให้เป็นผู้รับผิดชอบในภาพรวมที่จะบูรณาการหน่วยงานต่างๆในการที่จะช่วยเหลือบรรเทาภัยพิบัติให้กับพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ให้มีการเฝ้าระวังอย่าให้มีการฉวยโอกาสในทุกๆรูปแบบเพื่อซ้ำเติมสถานการณ์ ต่อพี่น้องประชาชนที่ประสบ อุทกภัยนะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายที่ท่าน ชี้แจงในที่ประชุม ก็คือเรื่องของ การแข่งขันฟุตบอลซูซูกิคัพนะครับ ท่านก็บอกว่าเป็นสิ่งที่เป็นความปลาบปลื้มใจนะครับเป็นความดีใจของพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนที่เราประสบผลสำเร็จแล้วก็ขอบพระคุณนะครับผู้เกี่ยวข้องทุกส่วนเชื่อว่าเมื่อท่านนายก กลับมาแล้วหลังปีใหม่นะครับคงจะได้มีการเลี้ยงขอบคุณกันเพิ่มเติมอีกนิดเดียวครับก็คือเรื่องในช่วงปีใหม่เนี่ยอยากให้พี่น้องประชาชนแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยได้ช่วยกันดูแลเรื่องของอัคคีภัยแล้วก็อุบัติภัยทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าอาคารของทางราชการทุกอย่างเนี่ยเรื่องร่างพระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดินนะครับเรื่องนี้กระทรวงมหาดไทยได้นำเสนอคณะรัฐมนตรีให้พิจารณาให้ความเห็นชอบ ร่างพระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดินซึ่งสาระสำคัญก็เป็นการกำหนดให้มีการจด รับรองการทำประโยชน์ว่าที่ดินแปลงนั้นเนี่ยเป็นที่ดินอันเป็นสาธารณูปโภค หรือเป็นที่ดินที่ใช้เพื่อบริการสาธารณะนะครับห้ามที่จะโอนที่ดิน สาธารณูปโภคนั้นให้กับผู้หนึ่งผู้ใด แล้วก็ให้ทรัพย์สินอันเป็นสาธารณูปโภคนั้นตกเป็นของนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรให้เหมาะสมเพื่อเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมนะครับกระทรวงคมนาคมเนี่ยได้นำเสนอคณะรัฐมนตรีให้พิจารณาให้ความเห็นชอบ ในการให้สัตยาบันภาคผนวกแนบท้ายความตกลงว่าด้วยการขนส่ง ข้ามพรมแดนในอนุภาคลุ่มแม่น้ำโขง แล้วก็ขอให้นำภาคผนวกนี้เสนอสภานิติบัญญัติแห่งชาติเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบด้วย ภาคผนวกที่ว่าเนี่ยก็มีอยู่ด้วยกันทั้งสิ้นหกภาคผนวกสาระสำคัญของมันก็เป็นการส่งเสริมความร่วมมือทางเศรษฐกิจในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงซึ่งประเทศไทยเราได้มีการลงนามความตกลงดังกล่าวไว้แล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับเพราะฉะนั้นการเสนอขอความเห็นชอบในการให้สัตยาบันในภาคผนวกที่เหลือเนี่ยก็เป็นการดำเนินการต่อเนื่องจากความตกลงเดิมเพื่อจะพัฒนาเชื่อมโยงการขนส่งแล้วก็ระบบโลจิสติกใน อนุภูมิภาคแล้วก็ภูมิภาคอาเซียนให้มีความสมบูรณ์นะครับ ประเทศไทยได้รับประโยชน์อย่างมากในการค้าขายตามแนวชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้าน เราได้ดุลการค้ากับประเทศเพื่อนบ้านมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นเราจึงมีความจำเป็นที่จะต้องเร่งรัดดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะ ภาคผนวกหกภาคผนวกที่ว่าเนี่ยนะครับเพื่อให้เราสามารถที่จะอำนวยความสะดวกในด้านการค้าการขนส่งข้ามพรมแดนได้รวดเร็วยิ่งขึ้นและก็เป็นผลทำให้ เราสามารถเสริมสร้างศักยภาพเป็นศูนย์กลางการค้าการท่องเที่ยวและการขนส่งในภูมิภาคได้อย่างแท้จริงนะครับ ต่อไปเรื่องที่สามครับเรื่องการขออนุมัติลงนามให้สัตยาบันในอนุสัญญาบิมสเต็กนะครับว่าด้วยความร่วมมือด้านการต่อต้านการก่อการร้ายสากล อาชญากรข้ามชาติแล้วก็การลักลอบค้ายาเสพติดครับ เรื่องนี้สภาความมั่นคงแห่งชาติครับได้นำเสนอ คณะรัฐมนตรีให้พิจารณาให้ความเห็นชอบในการให้สัตยาบันในอนุสัญญา และก็มอบหมายให้กระทรวงการต่างประเทศเป็นผู้ดำเนินการให้สัตยาบันในอนุสัญญานะครับ เรื่องนี้เกิดจากความกังวลของประเทศสมาชิกบิมสเต็กที่ว่าเนี่ยซึ่งประกอบด้วยบังคลาเทศ เนปาลภูฏานพม่าอินเดียศรีลังกาแล้วก็ไทยนะครับเนื่องจากว่ามีการขยายตัวของการก่อการร้ายสากลมีอาชญากรข้ามชาติแล้วก็การลักลอบค้ายาเสพติดค่อนข้างที่จะมีปริมาณที่มากในขณะนี้เพราะฉะนั้นสาระสำคัญนะครับของอนุสัญญาฉบับนี้ก็จะเป็นการพูดถึงเรื่องพันธกรณีระหว่างรัฐที่เป็นภาคีในการให้ความร่วมมือแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันในการป้องกันสืบสวนดำเนินคดีนะครับปราบปรามอาชญากรรมที่เกี่ยวกับการก่อการร้ายสากลอาชญากรข้ามชาติแล้วก็การลักลอบค้ายาเสพติด ซึ่ง อนุสัญญาที่ว่าเนี่ยการให้สัตยาบันเนี่ย ได้ผ่านการประชุมหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาแล้วนะครับแล้วก็มีความสอดคล้องกับกฎหมายของไทยและก็กฎหมายต่างประเทศอยู่แล้วนะครับที่ว่าสอดคล้องกับกฎหมายไทยก็คือสอดคล้องตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ว่าสอดคล้องกับ กฎหมายต่างประเทศก็คือสอดคล้องกับอนุสัญญาของสหประชาชาติไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการต่อต้านอาชญากรรมข้ามชาติการต่อต้านการค้ายาเสพติดนะครับ เรื่องต่อไปเรื่องการปรับปรุงแผนบริหารหนี้สาธารณะปีห้าแปดครั้งที่หนึ่งมีวงเงินปรับเพิ่มขึ้นเนี่ย เก้าหมื่นหกพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดสอง ล้านบาทจากเดิม หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสิบหกจุดศูนย์แปด ล้านบาทเป็น หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน หกร้อยเจ็ดสิบสามจุดแปดศูนย์ ล้านบาท เรื่องต่อไปครับร่างพระราชบัญญัติเวนคืนอสังหาริมทรัพย์เพื่อสร้างทางพิเศษสายเชื่อมระหว่างถนนวงแหวนอุตสาหกรรม กับทางพิเศษสายบางพลีสุขสวัสดิ์ในท้องที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ จริงๆเรื่องนี้ ไม่ไม่ใช่เป็นกรณีที่ที่ เกิดกับ ทางพิเศษสายบางพลีแต่ว่าเป็นข้อสังเกตของคณะกรรมาธิการในภาพรวมนะครับ ที่ผ่านมามันก็มีการชดเชยเงินให้อยู่แล้วแต่มันเพียงพอหรือเปล่า ตรงนี้คณะกรรมาธิการท่านตั้งข้อสังเกตไว้เพราะฉะนั้นก็จึงเห็นสมควรที่จะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในภาครัฐโดยมีกระทรวงคมนาคมเนี่ยเป็นแกนกลางเป็นเจ้าภาพ ในการที่จะศึกษาปัญหาทั้งหลายที่เกิดขึ้นว่าควรจะต้องดำเนินการอะไรเพิ่มเติมอีกไหม จะได้นำมาปรับปรุงกฎหมายให้มันมีความเหมาะสมสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน เรื่องต่อไปนะครับเป็นเรื่องของร่างกฎกระทรวงกำหนดอัตราค่าธรรมเนียมการตรวจลงตราสำหรับคนต่างด้าวสัญชาติเมียนมาลาวแล้วก็กัมพูชาซึ่งเข้ามาทำงานในประเทศไทยนะครับกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเขาได้ออกประกาศกำหนดให้แรงงานต่างด้าวทั้งสามสัญชาตินะครับที่ได้รับใบอนุญาตชั่วคราวณศูนย์บริการ One Stop Service เนี่ยจะต้องเข้าสู่กระบวนการตรวจสัญชาติเพื่อจะได้รับหนังสือเดินทางหรือว่าออกเอกสารรับรองบุคคล รวมทั้งแรงงานประมงด้วยนะครับเพื่อจะอยู่ในประเทศไทยได้เป็นการชั่วคราว ในครั้งนี้เนี่ย ร่างกฎกระทรวงตัวใหม่เนี่ยลดราคาลงให้เหลือห้าร้อยบาทนะครับ ก็เป็นนโยบายที่จะแก้ไขปัญหาเพื่อจะจูงใจให้แรงงานต่างด้าวของทั้งเมียนมา ทั้งลาว แล้วก็กัมพูชาเนี่ยเข้าสู่ระบบเราจะได้สามารถควบคุมแรงงานต่างด้าวได้ เรื่องต่อไปครับเรื่อง กระทรวงการคลังได้นำเสนอคณะรัฐมนตรีให้พิจารณาให้ความเห็นชอบต่อร่างกฎกระทรวงที่กำหนดความเสียหาย ที่ได้รับ นะครับจากกรณีของการเกิดอุบัติเหตุนะครับสาระสำคัญก็เป็นการแก้ไขปรับปรุงวงเงินค่ารักษาพยาบาลของผู้ประสบภัยจากรถยนต์นะครับในส่วนของค่าเสียหายเบื้องต้น จากเดิมเนี่ยที่เคยกำหนดเอาไว้ในวงเงิน ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท นะครับก็ปรับ เพิ่มเป็น ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อคนนะครับแล้วก็ค่าเสียหายโดยรวมเนี่ยไม่เกิน หกหมื่นห้าพัน บาทในกรณีของร่างกฎกระทรวงนี้นะครับก็จะส่งผลตั้งแต่ในช่วงปีใหม่นี้เลย คือยี่สิบหกธันวาเนี่ย ถึงห้ามกราคมปีห้าแปดว่าถ้ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเนี่ยก็ไม่ต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลนะครับทางโรงพยาบาลทั่วประเทศจะเรียกเก็บจากกองทุนคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถนะครับกระทรวงอุตสาหกรรมได้นำเสนอคณะรัฐมนตรีนะครับให้ทราบผลการดำเนินการจ่ายเงินช่วยเหลือชาวไร่อ้อย ฤดูการผลิตปี ห้าหกทับห้าเจ็ด นะครับของคณะกรรมการกำกับการจ่ายเงินช่วยเหลือชาวไร่อ้อย กระทรวงอุตสาหกรรมก็ได้แต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อจะกำกับดูแลการจ่ายเงินช่วยเหลือชาวไร่อ้อยแล้วก็ผลปรากฏว่าได้ตรวจสอบแล้วกำกับดูแลการจ่ายเงินแล้วพบว่าขั้นตอนทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ สามารถที่จะตรวจสอบได้มีความชัดเจน นอกเหนือจากนั้นก็ได้ตัวเลขมาด้วยว่า ใน วันที่สามสิบเอ็ดตุลาปีห้าเจ็ดเนี่ยเมื่อ ครบกำหนดแล้วเนี่ยปรากฏว่ามีชาวไร่อ้อยที่เป็นคู่สัญญานะครับมีสิทธิ์ได้รับเงินเพิ่มราคาหนึ่งร้อยหกสิบบาทต่อตันเนี่ย จำนวนทั้งสิ้น คิดเป็นปริมาณอ้อยที่ส่งเข้าโรงงานน้ำตาลนะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน ห้าร้อยแปดสิบหก ล้าน นะครับ ปัจจุบัน ได้โอนเงินให้กับ เกษตรกรเนี่ยเรียบร้อยไปแล้วประมาณ เก้าสิบเก้าจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ เหลือค้างคาอีกประมาณแค่ ศูนย์จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งตรงที่ไม่เรียบร้อยเนี่ย เนื่องจากว่ามีเกษตรกรอีกประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด รายที่ยังจดทะเบียนไม่เรียบร้อย ต่อไปเรื่องแผนอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยเพื่อรองรับการเดินทางของประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับทุกหน่วยนะครับได้บูรณาการแล้วก็เสนอแผนอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยรองรับการเดินทางในเทศกาลปีใหม่ โดยใช้ชื่อในการรณรงค์ว่ามอบความสุขทั่วไทย สัญจรปีใหม่ปลอดภัยทุกคน พูดง่ายๆก็คือให้เดินทางกลับบ้านด้วยความสุข ด้วยความสะดวก และก็ด้วยความปลอดภัย กำหนดช่วงระยะเวลาในการปฏิบัติภารกิจอย่างเต็มกำลังเนี่ยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ปี ห้าเจ็ด เป็นต้นไปจนกระทั่งถึงวันที่ ห้า มกราคม ปี ห้าแปด นะครับ นอกจากนั้นแล้วยังมีมาตรการในการที่จะป้องกันและก็ลดอุบัติเหตุทางถนนนะครับมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้นนะครับมีการควบคุมการจำหน่ายการดื่มการเข้าถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ย กฎหมายที่เกี่ยวข้องจะต้องมีการใช้บังคับอย่างเข้มข้นนะครับต่อไปเป็นเรื่องของของขวัญครับ ของขวัญเนี่ยมันมีกันหลายกระทรวงมากนะครับวันนี้ในแต่ละกระทรวงที่เกี่ยวข้องก็นำเอาของขวัญมาให้คณะรัฐมนตรีทราบหลักการสำคัญก็คือว่าอะไรที่เป็นการแก้ไขปัญหาที่รัฐบาลอื่นเขา ติดขัดในเรื่องต่างๆที่ไม่สามารถทำได้ที่เป็นเป็นการแก้ปัญหาระยะกลางและระยะยาวเนี่ยเราหวังผลอันนี้ให้เป็นของขวัญกับพี่น้องประชาชนมากที่สุด ส่วนลดแลกแจกแถมการให้บริการพิเศษเพิ่มเติมที่ ชุบชูกำลังใจในช่วงปีใหม่ก็ถือว่าเป็นของชำร่วยนะครับที่ติดแถมไปด้วย วันนี้ก็คงมีเรื่องเรียนชี้แจงที่ประชุมให้ทราบเพียงเท่านี้ขอบพระคุณครับ